สวัสดีค่ะ พบกับน้องแพรวค่ะ จากศูนย์ประสานงานโครงการบรรพชาสามเณรมัธยมปลายต้นแบบสู่ เอ อี ซี ค่ะ จากในสัปดาห์ที่ผ่านผ่านมานะคะ ได้นำบรรยากาศการชวนบวชของแต่ละพื้นที่ พร้อมทั้งได้นำ กลยุทธ์วิธีการของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มียอดใบสมัครสูงที่สุดในประเทศมาให้ชมกันแล้ว ในสัปดาห์นี้ค่ะ จะขอนำเสนอภาพบรรยากาศค่ะ การจัดสัมมนา การชวนบวชสามเณรส่วนบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะคะเมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้มีการจัดสัมมนาที่มีชื่อว่า ขุนพลชวนบวชบูชาธรรม เจ็ดสิบ ปีพระพ่อ ได้รับความเมตตาจากพระมหาดอกเตอร์สมชายฐานะวุฒโธ เดินทางมาเป็นประธาน และได้เมตตาบรรยายในหัวข้อความสำคัญของโครงการบรรพชาสามเณรต้นแบบสู่ เอ อี ซี เพื่อสร้างผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมอย่างยั่งยืนจากนั้นก็ได้มีการบรรยายการทำหน้าที่ชวนบวชและโน้ตฮาวการชวนบวชของแต่ละพื้นที่ พร้อมทั้งมีการนำเสนอ Best Practice การทำหน้าที่ชวนบวชในสถานศึกษาของจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดหนองคาย ช่วงบ่ายเป็นการนำเสนอแผนการชวนบวชติดตามและรักษาผู้สมัครบวชของจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดสระแก้ว ตามด้วยการ brainstorming ระดมสมองการทำแผนลงพื้นที่ชวนบวชสุดท้ายพระครูสังฆลักษณ์ ปรเมศ ปรมัสสัจโจได้เมตตาสรุปภารกิจ การจัดสัมมนาขุนพลชวนบวชบูชาธรรม เจ็ดสิบ ปีพระพ่อในวันนี้ หลังจากที่ได้จัดสัมมนาแล้วก็เติมไฟเพิ่มฝันให้กับทีมชวนบวชลูกพระธรรมทั่วประเทศ ลองลงไปดูกันที่ภาคใต้นะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรหลังจากที่จัดสัมมนาแล้ว มาดูที่จังหวัดภูเก็ตค่ะลงชวนบวชที่โรงเรียนวีรสตรีภูเก็ต นำทีมโดย ผอ.ดลวัฒน์สันติพิทักษ์ บรรยากาศการชวนบวชก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากจากทางครูอาจารย์ที่โรงเรียน และเด็กๆก็ให้ความสนใจสมัครบวชกันมาเยอะ ตอนนี้ก็มียอดสูงถึง ยี่สิบสี่ ใบเลยค่ะ เป็นไงคะสำหรับบรรยากาศการลงชวนบวชนี่ภาคใต้นะคะ ที่เรียกได้ว่าชวนบวชหินที่สุดของประเทศแล้ว ยังมีใจมีไฟเพื่อบูชาธรรม เจ็ดสิบ ปีพระพ่อได้มากขนาดนี้ ส่วนจังหวัดอื่นและภาคอื่นๆ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น คอยติดตามชมในอาทิตย์หน้านะคะ พรณภารัศมีเพนจากศูนย์ประสานงานโครงการบรรพชาสามเณรมัธยมปลายต้นแบบสู่ เอ อี ซี รายงานค่ะ
สวัสดีครับ จักริดมาขุนทศครับ กับช่วงอาสาสมาร์ทอัปเดต กิจกรรมดีๆที่เราจะมาอัปเดตวันนี้นะครับ เหมาะกับเด็กดี V-Star ที่ต้องการจะค้นหาตัวเอง หรือว่าค้นพบศักยภาพพรสวรรค์ที่มีอยู่ในตัวเองครับ ใครหลายๆคนครับอาจจะสงสัยครับว่าตัวเองเมื่อจบจากระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ หก ไปแล้วเนี่ยจะต่อมหาวิทยาลัยอะไร แล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองในด้านไหนบ้าง กิจกรรมที่เราจะนำเสนอวันนี้เป็นกิจกรรมค่ายที่มีชื่อว่า V-Star Intensive ครับสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับช่วงนี้เราก็มีบรรยากาศของการเชิญชวนแล้วก็รับสมัครกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนต่างๆ ที่มีผู้ประสานงานติดต่อเข้ามา หรือว่าบรรยากาศที่เราเนี่ยได้ลงไปนำเสนอให้กับผู้อำนวยการ หรือว่าจะเป็นนักเรียนที่สนใจนะครับซึ่งก็มีคนที่สมัครเข้ามาเหมือนกันนะจำนวนกว่า สองร้อย คน เราต้องมาคัดเลือกกันอีกนะครับเพื่อที่จะเรียนรู้ ซึ่ง V-Star Intensive นี้นะครับจะจัดในช่วงปิดเทอมในช่วงเดือนเมษายนมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับรุ่นแรกนั่นก็คือรุ่นวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม เมษายน และรุ่นที่สองนะครับนั่นก็คือช่วงของวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง เมษายน ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะครับน้องๆสามารถที่จะเลือกเข้าแล้วก็สมัครได้นะครับโดยเนื้อหาแล้วก็ความน่าสนใจของค่ายนี้นะครับก็คือจะมีวิทยากรผู้ส่งความรู้นะครับแล้วก็พี่ๆสตาฟดีๆนะครับที่จากมหาวิทยาลัยต่างๆ ชั้นนำทั่วประเทศนะครับที่จะมาให้ความรู้น้องๆแล้วก็แนะแนวการศึกษารวมถึงให้น้องได้มีโอกาสนั่งสมาธิแล้วก็ค้นพบตัวเอง นอกจากนี้เรายังมีแบบทดสอบที่จะมาค้นพบอัจฉริยภาพ หรือว่าศักยภาพที่มีอยู่ในตัวน้องๆทุกคน เพื่อให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตนเองครับว่าเราจะถนัดด้านใดนะครับเพื่อการเรียนรู้สู่การเป็นนักคิดนักพูดนักทำที่เป็นแต่เรื่องดีๆ แล้วก็เรียนรู้การทำงานเป็นทีมครับยังมีกิจกรรมทางพุทธศาสนาที่น่าสนใจว่าจะเป็นกิจกรรมตักบาตรกิจกรรมจุดเทียนรวมใจ หรือจะเป็นกิจกรรมที่ฝึกให้น้องทำเวิร์กช็อปการทำงานเป็นทีมไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมกีฬาสี การจัดกิจกรรม Freshie Night การจัดกิจกรรมเลือกตั้ง เพื่อให้น้องๆได้ฝึกความเป็นผู้นำและนอกจากนี้เรามีวิทยากรพิเศษครับที่จะมาทำให้น้องครับได้มีความรู้แล้วก็โอกาสในการที่จะผลิตสื่อสิ่งดีๆเพื่อเผยแพร่ไปสู่ใจของเยาวชนคนอื่นๆด้วย พิเศษสุดนะครับในช่วงท้ายของการอบรมในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน จะมีกิจกรรมถวายสังฆทาน สามหมื่น วัดนะครับซึ่งน้องๆจะได้มีโอกาสเข้าร่วมในครั้งนี้ แล้วก็มาทำบุญใหญ่ด้วยกันสำหรับน้องคนไหนที่สนใจอย่าลืมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท วีสตาร์โปรเจกต์ ดอท คอม หรือโทรศัพท์ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สำหรับวันนี้อาสาสมาร์ทอัปเดตต้องขอลาไปก่อนจากกฤษมาขุนทศรายงาน
สวัสดีค่ะ วันนี้มีรายงานข่าวจากศูนย์ประสานงานทางก้าวหน้านะคะ เกี่ยวกับการจัดค่าย เอส เอส ซี ค่ะ หรือค่ายสมายสบายแคมป์ของพวกเรานั่นเองนะคะ ค่ะ และสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ทางก้าวหน้าของเราอะค่ะ ก็ได้มีการจัดค่ายสมายสบายแคมป์หรือค่ายสมาธิท่ามกลางธรรมชาติทั้งหมดนะคะ สาม ค่ายด้วยกันนะคะ ค่ายแรกค่ะ จัดที่เขาแก้วเสด็จนะคะ ค่ายที่สอง จัดค่ายที่สวนป่าหิมวันค่ะ และค่ายที่สามนะคะ เราก็ไปจัดกันไกลนะคะ ถึงซับไพวันรีสอร์ทจังหวัดพิษณุโลกเลยนะคะ ซึ่งค่ายนี้ค่ะก็มีน้องมาร่วมงานกับเราอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะคะ และในค่ายค่ะกิจกรรมหลักๆของเราเลยนะคะ นั่นก็คือการชวนบวชนั่นเองนะคะ โอ้โห บรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวนะคะ รวมๆแล้วนะคะ ได้ข่าวว่ามีการชวนบวชนะคะ ได้เป็นหลายคนเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าสร้างความปลาบปลื้มใจนะคะ แล้วก็ความปลื้มให้กับทีมงานค่ะค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ กิจกรรมของเราค่ะ ก็จะมีตั้งแต่สันทนาการนะคะ นันทนาการนะคะ แล้วก็ยังมีพระอาจารย์ค่ะ ได้เมตตานะคะ เทศธรรมนะคะ ให้กับน้องๆนะคะทำให้น้องๆค่ะ หลายคนนะคะ ได้มาเปิดใจกับทีมงานพี่เลี้ยงนะคะ ว่าไม่เคยได้มีโอกาสมาฟังธรรมะดีๆอย่างนี้มาก่อนเลยค่ะ หลายคนก็รู้สึกว่าได้มีการปลูกฝังสัมมาทิฏฐิในตัวของเขามากขึ้นนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ผลการนั่งสมาธิของน้องๆค่ะ เป็นไปในทางที่ดีมากๆเลยนะคะ บางคนนั่งแล้วมีความสุขนะคะค่ะ และนอกเหนือจากการนั่งสมาธิแล้วนะคะ เราก็ยังมีกิจกรรมที่ทำให้น้องๆได้รู้จักกับเพื่อนๆต่างสถาบันค่ะ เพราะว่าค่ายของเรานะคะ เปิดรับน้องๆจากทุกๆสถาบันเลยนะคะทำให้น้องๆได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆที่หลากหลายสถาบันมีการแลกเปลี่ยนแนวคิดต่างๆค่ะ ประสบการณ์นะคะ สิ่งดีๆ ความสนุกสนาน แล้วก็ได้สาระธรรมะกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ และนอกเหนือจากนี้แล้วค่ะ ทางทีมงานก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าน้องๆจะนำสิ่งเหล่านี้กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อที่จะได้ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จในชีวิตค่ะ และค่ายของเราก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่สัปดาห์นี้เท่านั้นนะคะ ยังมีต่ออีกเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่จะรองรับคนเก่งและดีนะคะ ให้เติบโตนะคะในสังคมอย่างเข้มแข็งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เอมมี่ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ